อัสสลามุอะลัยกุม พบกับคุณครูอาบูคอลี วิชาศิลปศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ครูให้นักเรียนวาดรูปร่างธรรมชาตินะครับ รูปร่างธรรมชาตินะครับ หมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นเอง ในธรรมชาตินะครับ เช่น คน สัตว์ พืช เป็นต้นนะครับ ทีนี้ที่ครูยกตัวอย่างก็คือรูปที่ 1 เป็นรูปร่างคนนะครับ รูปร่าง รูปที่ 2 นะครับ เป็นสัตว์นะครับ
สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ครูให้วาดรูปร่างนะครับ รูปทรงนะครับ ทีนี้ของนักเรียนป .5 นะครับ ครูให้วาดรูปร่างของธรรมชาตินะครับ เช่นนะครับ ครูวาดรูปร่างของปลานะครับ ครูวาดรูปร่างของต้นไม้นะครับ แล้วก็ครูวาดรูปร่างของดอกไม้นะครับ สำหรับของ นักเรียนป .5 นะครับสำหรับนักเรียนป .5 ครับ ครูให้วาดรูปลงในใบงานที่ครูแจกนะครับ
สำหรับวันนี้ครูก็จบ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์